ผมว่างดงดเพราะมันจะเป็นการตัดไปตัดมาบ่อยๆตาไม่ค่อยชอบ นะครับ ถ้ารับไม่งั้นต้องถ่ายหลังแล้วก็ส่งข้างหลังเลยครับ
ห้ามเอาวัตถุมงคลเข้ามาห้ามวัตถุ
เก็บเลยครับเก็บเลยเก็บออกจากมือครับเอาออกจากมือไปเลย
มือเอาออกจากมือครับ
ครับผม
ออกจากมือครับห้ามเด็ดขาดนะอันนี้ห้ามนะฮะ
เอาวางข้างล่างก็ได้ครับวางก่อน
ครับครับห้ามจับนะฮะโอเคครับ อย่างในภาพนะครับ ใครที่จะวัตถุมงคลมาให้หลวงตาเจอไม่ได้นะครับ กระเป๋า
ยกของรอเลยฮะยกของรอเลยครับยกของนะครับยกของเลย
สวัสดีทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ท่านนะครับ ขอบพระคุณ
อ่ายกนมขึ้นมาครับยกนม
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึงนะครับผมพยายามที่จะให้ชาวราชบุรีนะครับได้ ติดตามการเดินทางของหลวงตานะครับใครที่จะสะดวกนะครับ นำน้ำดื่มนะครับ
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยนะฮะ
พันห้าร้อยกิโล นะจาก
ยกยกเอ สองคนนี้นะพี่ที่เดินติดตามถ้ามีนมถ้าไม่ใช่เด็กอะที่เก็บมาก่อนแล้วก็เอาให้เด็กเลยนะให้เด็กน้อยคนแก่ได้เลยครับเก็บมาได้ ถ้าไม่นั่นถ้าไม่ไหว
เอ๊ะเคลียร์ได้รถนำ ไม่เคาะครับไม่เคาะ ยกถุงด้วยครับถุงล่างถุงด้วยยกด้วยนะครับยกถุงนี้ด้วยสาธุครับ
ยกครับยกครับ ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นนะครับยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น ตีตี เอานมเอานมไปเลยครับนมเอาไปเลย ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาปากท่อ
เจ๊เจ๊
เข้า
มาเลยมาเลย
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย
จับไว้ครับจับน้ำ ออกมาเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
เดี๋ยวรอใส่รถได้เลยนะครับรอใส่รถ
เก้าสาม แพ็คเดียวยกได้ยกสูงไว้นะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
จับรวมกันไว้ครับจับรวมกันไว้นะฮะหลายๆแพ็คจับรวมไว้จับรวมไว้ ไม่ปล่อยมือสิครับไม่ปล่อยมือจับไว้จับไว้
ยกไว้ก่อนนะครับยกไว้ให้หลวงตาก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ข้อห้ามนะครับ คนที่ติดตาม
ต้องมีล่วงหน้านะ
นะครับ
ให้ให้ประสานประสานให้ล่วงหน้าบอก
ต่างๆห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะหลวงตาจะไม่เติมนะครับ กระดาษรอได้นะครับแต่ไม่ได้ เติมนะครับ
ยกออก ที่ประกาศที่ดีนะว่าถ้าไม่ได้
แล้วก็พวกวัตถุมงคลต่างๆห้ามซ่อนนะฮะ ห้ามซ่อนนะครับพวก
นี่นะครับภาพ พี่น้องศรัทธานะฮะนั่งรอกันแน่นมากเลยนะครับ ซ้อนกันไว้นะครับซ้อนไว้
สวัสดีทั้ง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ท่านนะครับ
กลับบ้านได้เลยนะครับน้ำแจกบ้านได้เลยนะครับน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์นะครับ
ยกนมครับยกแพ็คนมเลยนะครับ
ครับเจ ครับ ประชาสัมพันธ์โฟมรับแจ้งหัวศูนย์จากคนแอปเปิลครับให้ดำเนินการไลฟ์ดิ ได้ครับ
มีสูตร standby วิทยุด้วยที่สั่งการได้
ดีนะที่ศูนย์ standby วิทยุไว้เลยครับที่ศูนย์ ได้สั่งการได้ครับ
กุ้ง กุ้ง
ไว้นะ
กุ้ง
ประชาชนนะครับ ริมถนน ริมถนนนะครับก็ ระยะทางยาวนะ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะครับขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาธุครับ